อ้าวชน
เฮ้ยพวกมึง น้ำแข็งหมดแล้วว่ะ
เดี๋ยวกูไปซื้อเอง
เดี๋ยวก่อนมึง ใส่หมวกกันน็อกหน่อยดิวะ
ใกล้ๆเองปากซอย
มึง เหล้าหมด
เดี๋ยวกูไปซื้อ
ยังไม่ใส่กันจริงๆเหรอวะ
เออน่ามึง
มึง ขนมหมด
เดี๋ยวกูไปซื้อเอง
มึงไหวปะเนี่ย ให้กูไปแทนเปล่า เห็นไหม เขาอาจจะมีโอกาสหลายรอบ แต่พวกคุณอาจจะไม่ เพราะฉะนั้นสงกรานต์นี้ อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับ